สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้จะพาท่านผู้ชมมา ทำความสะอาดต้น เฮลิโคเนียนะเฮลิโคเนียนะคะ อันนี้คุณยายตัดแล้วนะตัดแล้วนะคะ คือคุณยายจะอธิบายว่า ของคุณยายมีเป็นกอนะมีเป็นกอแล้วตอนนี้ มีเป็นกออยู่นะคะ อันนี้เป็นกอของมันนะ พอเป็นกอเสร็จแล้วเดี๋ยวคุณยายจะไอ้นี่นะคะ คุณยายก็จะล้างเหมือนกับล้างกอนะคะ ล้างกอ เพราะว่าต้นส่วนมากต้นมันจะแก่แล้วนะ มันให้ดอกแล้วต้นมันก็จะแก่แล้วนะ คุณยายก็จะล้างนะคะ เราไม่ต้องไปปลูกที่อื่นนะ ก็ปลูกที่เดิมอะนะคะ ปลูกที่เดิม เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นต้นใหม่นะคะ ต้นใหม่ เนี่ยเราตัดไปเลยนะคะ ตัดไปเลย เขาเลี้ยงง่ายมากเลยนะ เลี้ยงง่ายมาก นี่ นะคะอันนี้นะคะ อันนี้ก็ตัดแล้วนะตัดให้ดูแล้วนะ เดี๋ยวคุณยายจะอธิบายนะคะ คือคุณยายจะอธิบายว่า อันนี้นะคะ เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตแป๊บนึงนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นเก่ามันนะ ต้นเก่ามัน อันนี้คุณยายตัดนะคะ ตัดนะคะ ตัดเขาแล้วนะ ตัดแล้ว นะคะ แล้วก็ คุณยายจะให้ดูนะคะ อันนี้คุณยายล้างมาแล้วนะ ล้างตัดเขาทิ้งหมดแล้วนะคะ เพราะว่า เวลาเขาให้ดอกแล้วนะคะ ดอกมันเก่ามากนะ อันนี้เป็น เฮลิโคเนียนะเฮลิดอกมันนะ ดอกเฮลิโคเนียนะคะ คือถ้าดอกเขาจะอยู่กับต้น แล้วก็เราไม่ตัดต้นเขานะเขาจะอยู่ได้เป็นเดือนเลยนะคะ ดอกเขาก็จะอยู่ได้เป็นเดือนเลยนะคะ นะ คือดอกเขาจะ เป็นตระกูลสไตล์ bird นะสไตล์ bird นะคะ อันนี้นะคะเนี่ย นะคะ คุณยายก็จะเลี้ยงเขาแบบนี้นะคะ เลี้ยงเขาแบบนี้ เพราะว่าเวลาตัดเราก็ต้องตัดหมดเลยนะ เพื่อรอ อันนี้นะพอเราตัดเสร็จเนี่ย พอไป ประมาณ1 เดือนนะเขาก็จะขึ้นเต็มที่แล้วค่ะ จะขึ้นเต็มที่เขาจะเร็วมากเลย แต่คุณยายเลี้ยงอยู่กับน้ำนะคะ อันนี้มันเป็นน้ำนะ เป็นน้ำ ไม่ต้องไปรดน้ำเลยนะคะเขาก็จะอยู่ของเขาอย่างนี้นะคะ นี่ นะคะถ้าสมบูรณ์นะคะ ถ้าต้นไหนที่สมบูรณ์มากๆนะคะเขาก็จะออกดอก ช่อเขาก็จะยาวแบบนี้นะคะ ช่อจะยาวแบบนี้นะ อันนี้คุณยายล้างเลยนะคะ ล้างเข้ามา ตัดทิ้งหมดเลยนะคะ ตัดทิ้งเพื่อที่ว่า มันรกแล้วนะคะ เพราะว่าเขาเกิดกอใหญ่แล้วมันจะรกแล้วนะคะ เป็นรกแล้วคุณยายก็ต้องตัดทิ้งนะคะ ตัดทิ้งไปนะ นะคะ โอเค ก็มาคุยกับคุณยายต่อนะคะ สวยไหมคะนี่สวยนะดอก คุยกับคุณยายต่อนะ คุณยายก็จะอันนี้วันนี้นะคะ วันนี้มาเล่าถึงวิธีการ ล้างกอนะคะ วิธีการล้างกอต้นนะคะ ต้นเฮลิโคเนียนะ เฮลิโคเนียนะเฮลิโคเนียนะคะ ดอกเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ดอกจะเป็นแบบนี้เป็นดอกเขาจะเป็นเหมือนกับ ใบก็เหมือนกับใบกล้วยนะ แต่ดอกเขาเนี่ยจะเป็นสไตล์ bird bird นะ สไตล์ bird bird นะคะ ถ้าอันนี้ถ้าเขาอยู่กับต้นนะคะ อยู่กับต้น อยู่กับต้นอยู่กับดินนะคะ อยู่กับต้นกับดินอย่างเงี้ยเขาจะอยู่ได้ออกดอกแล้วนะเขาจะอยู่กับดอกกับต้นเขาเนี่ยได้เป็นเดือนเลยนะคะ ได้เป็นเดือนเลยแล้ว พอหลังจากที่เขาหมดอายุแล้วนะคะเขาก็จะ ต้นเขาก็จะตายไปเลยนะคะ ต้นก็จะตายไปเลย แต่นี้มันมีหลาย ๆ ต้นที่ตายนะคุณยายก็เลยต้องล้างกอเลยนะคะ ล้างกอคือตัดให้เหลือแต่ตอนะ ตัดให้เหลือแต่ตอแล้วเขาก็จะเกิดขึ้นใหม่นะคะ หรือว่าเราจะขุดไปปลูกที่อื่นก็ได้นะคะ โดยการขุดหน่อไปนะคะ ขุดหน่อไปแล้วก็เอาไปลงกับดินใหม่นะคะ ส่วนมากอันนี้เขาจะปลูกอยู่กับดินนะคะ ส่วนมากนะ ส่วนมากไม่ค่อยลงกระถางนะ เพราะว่าเขาจะเป็นไม้ที่ต้นสูงนะคะ ไม้สูงประมาณ3 เมตรนะคะ ต้นเขาจะสูง3 เมตรเลยนะคะ ต้นเขาจะสูงมาก ถ้าอยู่กับกระถางหรืออะไรเงี้ย มันจะทำให้กระถางโค่นนะคะ แล้วก็ไม่สวยนะคะ ถ้าเขาอยู่กับดินเนี่ยเขาจะสามารถที่จะเกิดต้นใหม่เรื่อยๆเรื่อยๆไปเรื่อยเลย อย่างรวดเร็วนะคะเขาเป็นไม้ที่แข็งแรงทนทานนะคะ แข็งแรงทนทานมากนะคะ ตายยากมากนะคะ ถึงยังไงยังไงตัดทิ้งยังไงเขาก็ยังขึ้นอยู่นะ ยังเป็นอยู่นะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็คุณยายก็มาสาธิตวิธีการล้างกอนะ ล้างกอต้นเฮลิโคเนียนะคะ เพื่อที่จะให้เขาเกิดต้นใหม่ แล้วก็เพื่อที่เขาจะให้ ดอกใหม่ด้วยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ